วันนี้เที่ยวไหนดีเราอยู่กันที่ ชุมพร
เที่ยวไหนดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชุมพรครับและสถานที่แรกของเราที่เรามากันนะครับก็คงจะเป็นจุดไฮไลท์ที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนนะครับที่มาจังหวัดชุมพรแล้วต้องมาเที่ยวให้ได้ครับคือหาดทุ่งวัวแล่นครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหาดทุ่งวัวแล่นนั้นเป็นหาดที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยครับที่มีความสวยงามแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ทั้งเกาะทั้งภูเขาทั้งทะเล แล้วก็มีคนมาเล่นน้ำเยอะมากๆแต่วันนี้ครับผมก็มีไกด์ครับ ที่เป็นคนให้ความรู้แล้วก็ จะพาเราเที่ยวตลอดทั้งทริปชุมพรนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันสิว่าชุมพรครับเมืองที่คนบอกว่าไม่มีอะไรเที่ยวมันมีอะไรเที่ยวมากกว่าที่เพื่อนๆคิดอย่างแน่นอนครับกับทริปนี้ครับชุมพรครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ เดินกันที่ริมหาด ทุ่งวัวแล่น วันนี้เราบอกครับที่ว่าเราบอกว่าตั้งแต่แรกว่าเรามีไกด์มานำเที่ยว ชุมพรเรานะครับก็เป็นพี่แก๊สนะครับพี่แก๊สก็บอกว่า บอกได้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าบอกได้ไม่หมดหรอกเพราะว่ามาบ้างไม่บ้าบ้าง คืออยู่ชุมพรก็มาบ้างไม่มาบ้างบางครั้งก็มาเลย นะครับคนที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ พาเราเที่ยวพรุ่งนี้จะพาเราเที่ยวแล้วพาวันนี้เที่ยวชุมพร แต่พี่แก๊สจะพาเราไปดูวัว
ค่ะ
จะพาไปดูวัว ก็คือ
ถ้ามาถึงทุ่งวัวแล่นแล้วเราไม่เจอวัวตัวนี้คือเรามาไม่ถึงทุ่งวัวแล่น
อ๋อนั่นแหละครับก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของหาดทุ่งวัวแล่น ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือถ้าเกิดเราจะต้องมาถึงที่นี่ให้ได้ โดยดูวัวเป็นสัญลักษณ์ จะถามประวัติก็
Google เลยค่ะ
ครับนั่นแหละครับ Google
อาจารย์กูเลยค่ะ
ยุ้ยก็บอกหาอาจารย์กูตลอด โอเคเดี๋ยวเราไปดู สัญลักษณ์ของวัวกันว่า มันอยู่ตรงไหนไป ก็เดินมาถึงก็เรียกว่าเป็น แลนด์มาร์คครับ คือเป็นรูปปั้นวัวครับ ซึ่งผมอ่านประวัติ จากด้านล่างนะครับ ก็ หาดทุ่งวัวแล่นนี้นะครับ ก็เป็นป่า แล้วก็มีพรานนะครับ มาล่าสัตว์ครับ แต่เผอิญว่าเขาเนี่ยครับไปล่าวัวป่าตัวเนี้ครับไว้ แล้วพอระหว่างที่ถลกหนังครับวัวตัวเนี้ครับ มันก็เลยฟื้นคืนชีพมาครับ เขาก็เลย ตั้งครับว่าหาดทุ่งวัวแล่น ซึ่งคำว่าแล่นนะครับ แปลว่าวิ่งนั่นเองครับ ก็เลยเป็นประวัติของหาดทุ่งวัวแล่นครับ เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยมาแล้ว หลายคนก็ยังไม่เคยมา ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ ติดอันดับอะความสวย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทรายมันสวยมาก เพราะว่าทรายละเอียดมาก น้ำทะเลก็น่าเล่น มากๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเข้าไปที่ตัว อำเภอชุมพรกัน ไปหาอะไรอร่อยอร่อย รับประทานกัน ไม่รู้ว่าร้านนี้ เป็นร้านอะไร ต้องถามพี่แก๊สเรา เพราะว่าเขาเป็นคนในพื้นถิ่น ว่าที่นี่โอเคอะนะครับ เราก็เชื่อว่าเขาโอเคอะโอเคปะเดี๋ยวเราจะ ให้พี่แก๊สเขา พาเราไปรับประทานครับ โดยนำทางโดยพี่แก๊สคนสวยชาวชุมพรปะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติชุมพรครับ ไกด์เราแนะนำมาครับว่า ให้มาที่นี่ มาดูธรรมชาติป่าโกงกาง แล้วก็ พวกปลาตีน <laughs> พวกปลาตีนแล้วก็ อะไรนี่แหละธรรมชาตินี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถ แล้วก็จะปล่อยลิงกลับสู่ป่าด้วยตอนนี้
รอดเว้ย ครั้งนี้มันโดน
ไม่โดนหรอกเขาปล่อยช้างไว้นี่ไม่ได้ <laughs> เขาห้าม ปล่อยลิงได้เพราะลิงมีที่อยู่ไงเนี่ยลิงมันปีนได้
ตอนแรกเราว่าเราจะเป็นพวกเดียวกัน
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแขวนครับ น่าจะเป็นจุดไฮไลท์แหละที่ใครหลายคน เดินมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูป ตรงนู้นก็น่าจะเป็นทะเล ทางซ้ายมือ นู่น ตอนนี้นะครับก็ มา ไหว้นะครับ เป็นศาล ของสมเด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับ ด้านหลังของเรานะครับก็เป็น ศาล ที่กรมหลวงชุมพร ท่านประทับอยู่นะครับแล้วตรงข้างหน้าเราก็จะเป็น ทะเลครับ เป็นหาดทรายน่าจะเป็นหาดทรายรีครับ ซึ่งเราจะเอียงไปทางไหนให้ดูดีเพราะจะมืดมากนี่ครับ หาดทรายรีอยู่ฝั่งนี้ทะเลอยู่ฝั่งนี้นะครับซึ่งตำหนัก ของ สมเด็จเตี่ยเราก็หันหน้าสู่ท้องทะเลนะครับ ก็คนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่มีคนมาสักการะเยอะมากแล้วก็มีคน มาจุดประทัด เพื่อแก้บน นะครับว่าเมื่อตัวเองประสบความสำเร็จก็ มาแก้บนด้วยการจุดประทัดนะครับเพราะว่าสมเด็จเตี่ยนั้น ท่านชอบพลุชอบประทัดนะครับหรือว่าเสียงแบบเสียงทะเลเสียงระฆังเพราะท่านเป็นทหารเรือ นะครับถ้าใครมาที่นี่ก็มาไหว้สักการะสมเด็จเตี่ยได้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปที่ อะไรนะ
อะไรนะ
ไปไหนนะเขามัทรีเขาบอกว่าเขามัทรีนั้นวิวสวยครับ
อ่ะ
มากๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเขามัทรีกันต่อครับ
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ เขาเรียกว่า เป็นที่สักการะหรือเปล่า บนเขามัทรีนะครับ ได้ยินเสียงแว่วๆไกลๆมาก็ ลักษณะคล้ายๆกับ วัดจีนอะ
ข้างบนมีอะไร
นะครับข้างบน ก็เดี๋ยวเราจะเดิน ไปชม ส่วนขึ้นมาบนนี้บอกเลยว่าวิวอลังมาก นี่ครับ วิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ข้างบนกันว่าข้างบนมีอะไร นะ ก็พอด้านบนนี้นะครับก็ เป็น ขึ้นมา อ๋อเป็นเจ้าแม่กวนอิม เป็นเจ้าแม่กวนอิมครับ ซึ่งเป็นองค์ที่ นั่ง เป็นองค์นั่งนะครับเป็นองค์นั่ง นะครับเป็นองค์นั่ง ก็ผมไม่เคยเห็นว่าจะมีเจ้าแม่กวนอิมองค์นั่งด้วย นะครับสุดที่จะเป็นองค์ยืน ก็สง่างามสวยนะครับอยู่บนนี้ เห็นวิว360องศา ทั้งหมดเลยนะครับซ้ายและขวา นี่นะครับ เห็นสวยมากๆเห็นทั้ง ปากแม่น้ำ ชุมพรแล้วก็ เห็นทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สวยงามครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ด่านสิงขรครับ ที่นี่เป็นด่านท่านะครับที่นำเข้าสินค้าบางประเภทของพม่าเข้ามา แต่เมื่อกี้ครับจากการที่ผมสอบถามพี่ที่เขาอยู่บริเวณกรมการปกครองนะครับ ในการที่จะให้คนเข้าออกเนี่ยครับก็บอกว่าในปัจจุบันนะครับ ไม้แล้วก็พวกกล้วยไม้สินค้าที่มาจากพม่า ตอนนี้นะครับไม่สามารถจะเข้ามาได้แล้วก็คือบล็อกแล้วนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่า ผมยังไปซื้อไม้ฝั่งนู้นแล้วก็เข้ามาเสียภาษีแล้วก็เข้าไปใช้ในประเทศได้นะครับ แต่ตอนนี้บอกเลยว่า บล็อกไม้กับกล้วยไม้ที่เข้ามาจากพม่าทั้งหมดเลยครับ ก็เลยทำให้สินค้าที่อยู่ในตลาดนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าเป็นของไทยครับทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม้ก็แพงขึ้น แล้วก็ ไม้บางประเภทก็อาจจะไม่ดีเท่าเหมือนสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ในตลาดด่านสิงขรนี้นะครับ แล้วเราก็จะจากลากันไป กับ ด่านสิงขรครับ ที่ เรามากันใน จังหวัดชุมพร แต่ว่าด่านสิงขรไม่อยู่ชุมพรนะด่านสิงขรมันอยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แต่ว่าเราก็มาปิดคลิปกันที่นี่ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมาเที่ยวชุมพรก็มาได้ครับ ในช่วงที่ตุลาพฤศจิกาช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มจะซาซาจางๆลงก็สามารถจะมาเที่ยวได้อย่างสบายใจฝนก็น้อยครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ เที่ยวไหนดีชุมพรอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับกับเที่ยวไหนดีเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวกัน แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย